หัวข้ออิเล็กโทรไลต์นะคะ สารที่เป็นอิเล็กโทรไลต์หมายถึงสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไอออนบวกไอออนลบ เราเรียกสารละลายที่เกิดขึ้นว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์ฉะนั้นเมื่อในระบบมีไอออนบวกไอออนลบจึงนำไฟฟ้าได้สารละลายอิเล็กโทรไลต์จะนำไฟฟ้าได้เสมอค่ะ การแบ่งชนิดของสารละลายอิเล็กโทรไลต์นั้นจะแบ่งออกเป็น สองประเภทตามความสามารถในการแตกตัวออกเป็นไอออนนะคะขอให้นักเรียนศึกษาจาก แผนภูมิต่อไปนี้นะคะ การแบ่งอิเล็กโทรไลต์ เราจะใช้ความสามารถในการแตกตัวออกเป็นไอออน ก็จะเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่หรือ strong electrolyte อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคนะคะ สารที่เป็นอิเล็กโทรไลต์แก่ จะเข้มข้นหรือเจือจางก็ตามก็จะเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่เสมอ เนื่องจาก สมบัติของอิเล็กโทรไลต์แก่ก็คือแตกตัวเป็นไอออนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่อยู่ในรูปโมเลกุลเลยนะคะสองเราใช้ ลูกศร ปฏิกิริยาไปทิศทางเดียวแทนการแตกตัวเป็นไอออน ต่อไปนะคะในอิเล็กโทรไลต์นั้นจะมีแต่ไอออนบวกและไอออนลบเท่านั้นไม่มีโมเลกุลอยู่ในอิเล็กไม่มี คือตัวถูกละลายไม่อยู่ในรูปของโมเลกุลเลยนะคะต่อไปค่ะ อิเล็กโทรไลต์แก่จะไม่มีภาวะสมดุลเช่นถ้าเรามีอิเล็กโทรไลต์ เอ็กซ์ วาย หนึ่งโมลใส่ลงไปในน้ำจะแตกตัวให้ X ไอออนหนึ่งโมล และ Y ไอออนหนึ่งโมลโดยที่จะไม่มีโมเลกุลของ เอ็กซ์ วาย เหลืออยู่ในสารละลายนะคะทีนี้มาดูอิเล็กโทรไลต์อ่อนบ้างอิเล็กโทรไลต์อ่อนหรือ weak electrolyte ตัวถูกละลายจะแตกตัวออกเป็นไอออนบางส่วน นะคะก็ใช้ลูกศรไปกลับ ผันกลับได้แทนการแตกตัวเป็นไอออนนะคะในระบบมีทั้ง ในระบบจะมีทั้งไอออนบวกและไอออนลบนะคะและมีโมเลกุลที่เหลืออยู่ในระบบด้วยค่ะนั้นพวกนี้จะนำไฟฟ้าได้น้อยเนื่องจากมีไอออนน้อยนะคะ และมีภาวะสมดุล ก็คือ ถ้ามีตัว สารที่เป็นอิเล็กโทรไลต์อ่อน เอ บี หนึ่งโมล จะแตกตัวได้เพียง X โมล X ก็คือจำนวนที่ไม่ถึงหนึ่งโมลน่ะนะคะก็จะไปเกิดเป็น A ไอออน X โมลและ B ไอออน X โมลเมื่อมีลูกศรไปกลับแปลว่าในระบบจะมีทั้ง ผลึกหรือของแข็ง เอ บี เอส เอ บี เนี่ยนะคะ ซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งอยู่ด้วยและมี A ไอออน B ไอออนซึ่งเป็น ซึ่งแตกตัวมาจาก เอ บี อยู่ด้วยนั้นปริมาณไอออนจึงมีน้อยกว่าอิเล็กโทรไลต์แก่ถ้ามีจำนวนโมลเท่ากันค่ะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจสมบัติของอิเล็กโทรไลต์ ในด้านของการนำไฟฟ้าและความเป็นกรดเบสของอิเล็กโทรไลต์นะคะก็จะให้ศึกษาข้อมูลที่ได้จากการทดลองศึกษาสมบัติของสารละลายบางชนิดเกี่ยวกับการนำไฟฟ้าและการเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสสีน้ำเงินและสีแดงค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าจากข้อมูลที่ได้นี้เราจะสรุปได้ว่า เราจะพบดังนี้นะคะข้อหนึ่ง อิเล็กโทรไลต์แก่ได้แก่ สารละลาย เอช ซี แอล หรือกรดไฮโดรคลอริก สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์และสารละลายโซเดียมคลอไรด์ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าอิเล็กโทรไลต์แก่นั้นมีทั้งกรดเบสและตัวที่มีสมบัติเป็นกลางคือโซเดียมคลอไรด์ข้อสองอิเล็กโทรไลต์อ่อนได้แก่สารละลายแอมโมเนีย ซึ่งเป็นเบสนะคะและสารละลายกรดแอซิติกซึ่งเป็นกรด ข้อสามสารละลายที่ไม่จัดเป็นอิเล็กโทรไลต์ได้แก่เอทานอลกับสารละลายน้ำตาลทรายนะคะข้อสี่เราจะพบว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์อาจจะเป็นกรดเป็นเบสหรือเป็นกลางก็ได้นะคะถ้าแตกตัวได้ดีมีไอออนมากจะนำไฟฟ้าได้ดีเราเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์แก่แต่ถ้าแตกตัวออกเป็นไอออนได้น้อยก็จะนำไฟฟ้าได้น้อยเราเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์อ่อนฉะนั้นถ้าถามว่าสารใดเป็นอิเล็กโทรไลต์หรือไม่เราจะดูที่ การนำไฟฟ้าเท่านั้นนะคะแล้วเราก็จะได้ข้อสังเกตว่าสารที่เป็นกรดหรือเบสเนี่ย มักจะนำไฟฟ้าได้เสมอ